เลขาธิการพรรคคนนี้ที่ว่าคือเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ทั้งคนปัจจุบันและคนในอดีต ซึ่งคนในอดีตอย่างพลตรีสนั่นขจรประสาทนั้นแม้ปัจจุบันเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคชาติไทยพัฒนา แต่ประสิทธิภาพและศักยภาพยังคงแน่น ซึ่งการกำลังชูประเด็นนายกปรองดองเพื่อจัดตั้งรัฐบาลโดยมีพรรคชาติไทยพัฒนาและพรรคภูมิใจไทยเป็นตัวแปรสำคัญนั้นเพราะเสนั่นเชื่อว่าพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคเพื่อไทยไม่ว่าพรรคไหนจะได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งก็ไม่สามารถเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีได้ เนื่องจากสังคมและการเมืองยังคงมีความเห็นแย้งต่อตัวบุคคลและต่อพรรคการเมืองซึ่งน่าจะเกิดกระแสต่อต้านจึงเสนอทางสายกลางขึ้นมาแต่เส้นทางสมานฉันท์ของพลตรีสนั่นคงต้องบอกว่าแทงใจพรรคประชาธิปัตย์อย่างแรงเพราะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบันอย่างนายสุเทพเทือกสุบรรณที่ประกาศย้ำว่าเลือกตั้งครั้งนี้ประชาธิปัตย์ได้เสียงไม่น้อยกว่า200เสียงโดยสามารถตั้งรัฐบาลและได้นายกชื่ออภิสิทธิ์ฉลุยแน่ แต่กลับถูกเบรกด้วยบทวิเคราะห์ทางการเมืองของนายเนวินชิดชอบแถมโยนลูกให้พลตรีสนั่นคู่รักคู่แค้นเก่าที่เคยเห็นแย้งเรื่องการเสนอชื่อเลขาธิการพรรคเมื่อครั้งพรรคปรับโครงสร้างที่เป็นข่าวครึกโครมว่าพรรคแยกกันเป็นกลุ่มระหว่างกลุ่มทศวรรษกับกลุ่มผลัดใบจนสุดท้ายต้องแตกคอแยกกันมาแล้วประเด็นนี้จึงยิ่งมีผลกระทบสะเทือนเป็นกรณีพิเศษและจับแรงกระเพื่อมผ่านการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ตอนนี้ท่านเนื้อหอมใครๆก็ต้องจีบท่านก็ต้องมีลีลานิดหน่อย
คุณบรรทัดเองก็พูดเปิดทางอยากให้ทางคุณสนั่นเนี่ยเข้ามาเป็นนายก
ไม่ได้เป็นนะครับนายกชื่ออภิสิทธิ์
ให้เขาพูดให้มันนิ่มนวลหน่อยนะ ท่านสุเทพอะเราก็ เป็นเพื่อนฝูงกันนะ อย่าหยามน้ำใจกันมากนะ
แต่ระหว่างผู้จัดการรัฐบาลสองคนนี้ต้องบอกว่ามือหนึ่งในเมืองไทยทั้งคู่เพราะล่าสุดนายสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะผู้จัดการรัฐบาลอภิสิทธิ์หนึ่งต้องยอมรับในฝีมือจริงๆที่สามารถต่อสายสัมพันธ์ข้ามวิกข้ามวิกฤตกันออกมาเป็นรัฐบาลผลัดสองได้ เพราะนอกจากจะเปลี่ยนขั้วการเมืองแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือแล้วเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบันยังโชว์ฝีมือแยกขั้วภายในพรรคเพื่อแผ่นดินออกมาสนับสนุนรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์อีกด้วย สำหรับพลตรีสนั่นขจรประสาทอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์คนนี้ผลงานก็ไม่น้อยไปกว่ากันเพราะนอกจากชัยชนะในการเลือกตั้งที่นายชวนหลีกภัยได้นั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 20 ครั้งแรกก็มีเลขาธิการพรรคชื่อพลตรีสนั่น และเมื่อปี 2540 ก็เกิดวิกฤตเศรษฐกิจพลตรีสนั่นก็เป็นผู้บัญญัติคำว่างูเห่าทางการเมืองด้วยการเทียบเชิญสสพรรคประชากรไทยร่วมจัดตั้งรัฐบาลให้นายชวนหลีกภัยเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง การเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นประวัติศาสตร์การเมืองที่ว่าด้วยผู้จัดการรัฐบาลจากพรรคประชาธิปัตย์แต่เวทีเลือกตั้งครั้งนี้บุคคลทั้งสองอยู่กันคนละพรรคค่ะแต่จะเป็นฝ่ายเดียวกันหรือไม่ต้องรอวันเลือกตั้ง 3 กรกฎาคมและต้องไม่ลืมด้วยว่ายังมีอดีตมือหนึ่งอีกคนนั่นคือนายเสนาะเทียนทองที่วันนี้สังกัดพรรคเพื่อไทย